ไม่ทราบเหมือนกันอาจารย์
มึงนี่ไอ้เหี้ยมาถึงว่าไปเช็คเลขมันไม่ใช่เห็บไม่ใช่หมัดกระโดดติดกันมานี่ใกล้ๆอ่ะเอามือหลับตามีแต่เช็คก็ดีก็ไม่เหนื่อย หลับตา เวสะภุสะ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 ออกมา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 ไอสัตว์เป็นเห็บเป็นหมัดเลยออกมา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 สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเฮ้ยสักขะทาวุฒังโอมพระวีพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะพัดพาเอาพยามนของกูให้ไปถูกไอสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะมันอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถาของกูได้เวสะภุสะด้วยสักขทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒัง ออกไปซะอีฮะ ไป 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 ไอพี่ ออกไปซะอีฮะ ไป โอ้ยไป เจาะละสั่นดึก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 เลยอีหอกหักไป ไปแล้วไป ไป ออกไป ไป มึงต้องการอะไรจากร่างอะไรอีฮะ มึงนี่เป็นผีรายแรกเลยที่เข้ามาในวันนี้ เอา มึงอยากโดนกระทืบใช่ไหม มึงจะออกไหม ไม่ออกกูกระทืบนะมึง ไป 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 ไปละ ไป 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 ออกไปผีไปเลยสั่นหัวดึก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 ออกไป หลุดไป เฮ้ย ไป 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 ออกไป ไปซะมึงไอ้นี่มันเคยมาหากูแล้วนี่ใช่ไหม โดนตีไปแล้ว
ไม่เคย
ไม่เคยฝึกมูมาเช็ค
ครับเช็ค
ครั้งแรกโถไอ้สัตว์มาตั้งนานไม่เคยเช็คไป อีห่าไป ออกไป ไป โอ้ย ไป อันนี้ลูกน้องเหรอ ไปซะ ดีไม่เข้าลูกพี่เฮียไป ลูกพี่บอกไอ้เหี้ยเข้าอีกรอบว้าวุ่นเลยมึงทีนี้ ไป ไหน ไหนสักมึง สักขะทาวุธังเวสวรรณวุธังไรไปแฝงกินอยู่ในเลือดในเนื้อในหนังในกระดูกนะสักขะทาวุธัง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 เวสุวรรณวุธังเวสุวรรณวุธังสักขะทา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 วุธัง สักขะทาวุธังไว้สักขะทาวุธัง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 ไว้สักขะทาวุธัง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 ไว้สักขะทาวุธัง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  สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไว้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ซ่อนอยู่เลยนะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยผี ไป ยี่ห้า ออกไป โอ้ยไป โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยออกไป เอ้ยไป ไป ไป เอ้ยไป เอ้ยละเอ้ย เอ้ยเอ้ยไป เอ้ย เอ้ยเอ้ย แม่ไอ้ห่า เอ้ย เอ้ย ออกไป เอ้ยซะเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เหี้ยเข้าอะไรเกรงใจเสื้อกูหน่อยสัตว์เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เอ้ย เอ้ย ร้องให้นรกมันได้ยินดิ ร้องให้นรกได้ยินเอ้ย ร้องให้นรกได้ยินร้องดังดังดัง ดัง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 เอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยซะ มาเอ้ย เอ้ย เออ เออ เอ้ ย เอ้ย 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 เปิดไป ไอ้เหี้ย ชิบหายมาหากูกี่รอบ
มาหลายรอบแต่ไม่เคยเช็ค
ไม่เคยเช็คนั่นไงไอสัตว์บุญมีแต่กำบังสมหน้าไอควาย มึงด่าหน่อยเหี้ย กูก็ว่ามันมาแต่เสริมอย่างเดียวมึงนี่มึงเข้าใจลูกพี่มึงยังว่าทำไมลูกพี่มึงถึงโดนแบบนี้ มึงเห็นลูกพี่มึงโดนยังไม่ดูคลิปลูกพี่มึงไหม มึงก็เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกพี่กูเหี้ยร้องอย่างงี้ใช่ไหม มึงโดนกับตัวไงบ้าง ไปอาบน้ำมนต์ซะนะไปแหลกนะโม แล้วก็มาเช็คอาการด้วยไอ้ชี้หายนะ ปลายมือ โอ้โหเสื้อนี่เสื้อหน้ากูเลยอีห่า ไม่เกรงใจเสื้อกูเลยไอสัตว์ผี